สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Toyota Harrier นะครับ คันนี้นะครับก็จะติดตั้งในส่วนของระบบเสียงเป็นหลัก แล้วก็มีตัวจอที่ล้ำนะครับ หรือว่าตัวจอที่มีเทคโนโลยีสูงก็คือตัวจอ 10 นิ้วในระบบ Android นะครับ ตัวนี้เป็นตัวจอรุ่นใหม่แล้วนะครับ ก็สามารถใส่แผ่น DVD ได้นะครับ ก็โดยเราที่ไม่ต้องถอดหน้าจอออกมาก็แค่พับหน้าจอลงแล้วก็ใส่แผ่นได้ ส่วนคันนี้นะครับก็จะติดตั้งเป็น โปรเซสเซอร์ลำโพงคู่หน้าเป็นของ Flux นะครับ เน้นการฟัง ส่วนแอมเนี่ยเป็น Kamax Masterpiece นะครับเป็นแอมหลอดนะครับ แล้วก็โปรเซสเซอร์เป็นของ Bit One นะครับ แล้วก็ตัวนี้ติดตั้งในส่วนของไฟล์ คือตัวเครื่องเล่นของ Sony ที่ถอดระบบเสียง 24 บิตนะครับ DSD 24 บิต ตัวนี้ เดี๋ยวคุณภาพเสียงเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาฟังในรถคันนี้กันดีกว่า แต่ก่อนอื่นเนี่ย เรามาดูที่ตัวจอกันก่อนครับ ตัวนี้เป็นจอ 10 นิ้ว Android รุ่นใหม่นะครับ สังเกตคือตรงนี้ฮะ ตัวจอเนี่ยมันจะพับลงมาได้นะฮะ ด้านหลังก็จะสามารถ ใส่แผ่น นะครับ DVD ตรงนี้ได้นะครับ แล้วพอเราใส่แผ่นกันไปแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะ ปรับองศามุมมองนะฮะไม่ว่าจะแหงนจะก้มจะเงยเนี่ยเราปรับมุมมองตัวจอได้ ตัวจอตัวนี้นะครับ ระบบเป็น Android Touch Screen นะครับ สามารถที่จะแตะ Touch Screen ใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนของแอปต่างๆนะครับ ที่ลงแอปไว้เห็นไหมฮะ แอปเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าเป็นดูทีวีออนไลน์ YouTube นะครับ หรือว่าพวก Street Point ต่างๆ เห็นไหมครับ อันนี้คือเป็นในส่วนของแผนที่นำทางนะครับ เป็น Garmin นะครับ แล้วก็มีดรอปแสงนะครับ Google Map Play Store ดาวน์โหลดแอปได้ ตัวนี้ถือว่าเป็นจอที่ CPU นะครับ แล้วก็ RAM เนี่ยจัดมา กันแบบสุดๆเลยก็ว่าง่าย ถือว่าที่ผม test มาเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่เร็วนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะ Mirror Link กับมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Android หรือว่า iPhone เนี่ย ได้ที่ตัวมันเองเลย โดยที่ไม่ต้องติด ตัว ระบบ Mirror เพิ่มนะครับ คือจบที่ตัวมันเองเลย ตรงตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนนี้ผมเล่นเสียงนะครับ เล่นเพลงอยู่นะครับ เนี่ยฮะ คันนี้เสียงดี ดูจากลำโพงนะครับ งานซาวที่เราทำ นะครับ เห็นไหมฮะ งานติดตั้งในส่วนของลำโพง นะครับ หล่อเสานะครับ ลำโพงเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ใส่ลำโพงเป็น3ทางของ Flux ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัว Sony อยู่ในเกะตัวนี้ระบบเสียงจะผ่านตัวนี้ทั้งหมด เห็นไหมตอนนี้ผมเข้าเป็นตัวสัญญาณที่เป็น aux 1เห็นไหมครับ ก็คือสัญญาณเสียงที่ออกจากตัวจอ ระบบ Android เนี่ยก็จะต้องผ่านของตัว Sony ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเข้าใน processor อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นตัวถอดรหัสเสียงนะครับ ในส่วนของตัวเล่นไฟล์นะครับ ไฟล์ Hi-Res ที่มันเป็น 24 บิต ไฟล์เสียงตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นไฟล์เสียงที่ มีความละเอียดกว่า CD นะครับถึง 4 เท่านะครับให้คุณภาพเสียงที่ดีมากๆเลยนะครับ เนี่ยครับ ตัวนี้ถือเป็นไฮไลท์มากๆนะครับ ก็คือตัวจอ Android เนี่ยสามารถที่จะเล่นฟังก์ชันแอปนะครับ แล้วก็สั่งงานตัววิทยุ Sony ตัวนี้ได้เลยนะครับผม โดยผ่านทางบลูทูธนะครับ อันนี้ก็เป็นเจ้าแรกที่เราทำได้นะครับผม แต่ว่าการใช้งานโดยละเอียดเนี่ยก็จะมาสอนกันอีกทีหนึ่งนะครับตรงส่วนนั้น แต่ว่านี้ผมจะอธิบายคร่าวๆ แล้วก็ให้ลองฟังถึงคุณภาพเสียงก่อนว่า คุณภาพเสียงรถคันนี้เนี่ยที่ออกมาเนี่ยมันดีขนาดไหนนะครับ ส่วนการใช้งานของตัว Android เนี่ยก็ ไม่ยากนะครับ กดปุ่ม Home ก็มีในส่วนของฟังก์ชันการเล่น VO ต่างๆนะครับ DVD เนี่ยถ้าเล่นแล้วกดที่หมวด DVD เลยนี่ผมใส่แผ่นไว้แล้ว เดี๋ยวพอมันอ่านแผ่นมันก็เล่นแผ่นได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้ก็ติดตั้งระบบดิจิตอลทีวีเพิ่มเข้าไปด้วย นะครับ จริงๆจอตัวนี้ครับติดตั้งได้ ในรถทุกรุ่นครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือในส่วนของ DVD ภาพคมชัดครับ เห็นไหมครับ แต่ ก็มีไอคอนต่างๆขึ้นมานะครับ ตรงนี้ control พวงมาลัยต่างๆยังใช้งานคุมเสียงได้เหมือนเดิมนะครับ ที่ระบบพวงมาลัยแตะกดออกมาได้เลย เห็นไหมครับ กดไปที่แอป ไปที่ Aux In เห็นไหมฮะ อันนี้เป็นระบบของดิจิตอลทีวีแล้วนะครับ อันนี้เพิ่มได้หมด ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลทีวีกล้องมองหลัง หรือว่าระบบที่ต้องการเพิ่มเข้าไปเนี่ย ตัวจอที่เป็นระบบ Android ตัวนี้มันรองรับทั้งหมดนะครับผม แต่ผมยังไม่ต่ออินเทอร์เน็ตเห็นไหมครับ ไม่มี Wi-Fi ขึ้นมา ถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตปั๊บตรง Wi-Fi เนี่ยก็จะเรืองแสงนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ แอปพลิเคชันต่างๆนะครับ สนใจสอบถามได้ครับ ระบบ Setting เห็นไหมฮะ อันนี้เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้ ถ้าเราแชร์ Hotspot พอมีชื่อขึ้นมาเราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อได้นะครับตรงส่วนนี้ เห็นไหมครับ ระบบต่างๆ เราปรับแต่งได้เยอะเลย นะครับ ตรงส่วนนี้
แบบหนึ่งก็คือใช้เป็นสารทองแดงอย่างเดียว
นะครับ
ขวางการฝังตัวของตัว
แล้วก็ต่อไปเราจะดูในส่วนของคุณภาพเสียง ถ้าเราเล่นไฟล์คุณภาพเสียงพวก
ทำให้สภาวะในช่อง
ไฟล์เพลง
มดลูกไม่เหมาะ
24 บิตเนี่ย
ตัวของตัวอ่อน
เสียงจะดีขนาดไหน เดี๋ยวเราก็ต้องกดที่ตัวของ Sony ครับ
เคยครับ พูดใช่ไหม
เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือการเล่นเพลงผ่านตัว Sony นะครับที่จะถอด ไฟล์เสียงที่เป็น 24 บิตนะครับ ในส่วนของตรงนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนของการปรับจูนเสียงอยู่นะครับ ก็จะเป็นเพลงเทสพวกคุณภาพเสียงสูงๆนะครับ ที่เราจะใช้ในการปรับจูนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าที่นะครับการปรับจูนเสียงของ พี่ตุ่นนะครับ หรือว่าช่างตุ่นของเราเองนะครับ ที่จะดูแลในส่วนของงาน ที่จะปรับเสียงตรงส่วนนี้นะครับ ครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ ระบบนะฮะเครื่องเล่น ที่ถอด 24 บิตแบบนี้ แล้วต้องการติดตั้งจอระบบ Android หรือว่างานติดตั้งที่มาตรฐานงานปรับจูนที่มีคุณภาพเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับ ผมคุณตั้มและคุณฝ้ายนะครับ แล้วก็ทีมงานช่างแล้วก็พี่ตุ่นนะฮะก็ยินดีคำปรึกษานะครับตรงส่วนนี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับผลงานของเรามาโดยตลอดนะครับ ก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆ จอรุ่นใหม่ๆ หรือว่าการปรับจูนคุณภาพเสียงต่างๆเนี่ยก็จะมาแนะนำกันอยู่เสมอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบการนำเสนอเพียงนี้แหละครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ